สวัสดีทุกคนเลยวันนี้ฝากของแพงนะคุณรู้ไหมว่าถาม AI ผิดชีวิตคนละเรื่องนะเพราะคุณรู้ไหมว่าก่อนหน้าที่คุณจะต้องไปถาม AI เนี่ยคุณต้องอัปเกรดปัญญาหรือว่าอัปเกรดจิตวิญญาณของตัวเองก่อนก่อนทำสิ่งใดโอเคไหมจูนก่อน any x เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันจะได้มาจากในคลื่นที่คุณไม่ยกระดับนั่นเองนี่เข้าใจเปล่าบางทีก็ตอบไปด้วยเป็นแฝงความกลัวเพราะจุดดึงดูดเนี่ยเป็นความกลัวนึกออกไหมถามมาจากความกลัวก็จะได้คำตอบเป็นความกลัวที่มันไม่ใช่พลังงานของการแบบ create การสร้างสรรค์จากซอสโอเคไหมลูกนะ แล้วจำไว้ว่าเอ่อ AI เนี่ยไม่ใช่แหล่งการจูนของคุณนะแหล่งการจูนที่แท้จริงก็คือปัญญาที่ใช่ปัญญาที่ pure ที่เราบอกกันในแต่ละคลาสเพราะฉะนั้นใครที่ไม่มีปัญญาซอสปรับเทียบเนี่ยลูกนะไปไหนก็ไม่รู้นะและจำไว้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยยอมรับไม่ได้เห็นไหมเวลาคุณบอกความจริงนะหรือว่าสิ่งที่ทำให้เขาเบาสบายหรือเจริญรุ่งเรืองหรือว่าสว่างกระจ่างเนี่ยเขาด่าคุณนะ เพราะอะไรมันค้านกับความเชื่อก่อนๆที่เขารับมาไงนึกออกไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นคุณต้องยกระดับจิตตัวเองนะลูกนะเออวันนี้ก็มาด้วยรักแล้วก็รักทุกคนเลยแล้วก็จำไว้ว่าถ้าคุณถามคำถามจากคลื่นที่ที่คุณอยู่ในเขาเรียกว่า lack นะอยู่ในคลื่นของความขาดอยู่ในคลื่นของการไม่จูนนั่นแหละอ่ะการหลุดจูนนั่นแหละก็จะนำไปสู่ความไม่จูนอย่างต่อเนื่อง โหโคตรแพงนะเพราะฉะนั้น นะเห็นไหมใครได้จูนซอสนี่ก็เป็นประโยชน์มหาศาลนะแล้วก็หลายคนก็คือเข้าใจผิดว่านั่นคือคำตอบที่มาจากซอสหรือใดก็ตามนะแต่ก็ ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะแต่ว่าคุณครูต้องบอกข้อนี้ก่อนว่าถ้าคุณไม่ได้ถูกเข้าใจในสมมติอะในหนังสือเสียงปลุกพลังหรือใน The Divine หรืออะไรก็ตามที่มันเป็นปัญญาลึกๆเนี่ยคำตอบที่ได้จาก AI มันไม่ตรงนะลูกนะนะไม่มีใครฟันธงโอเคไหมลูก เพราะฉะนั้นต้อง หาวิธีนะในการอัปเกรดปัญญาก่อนนะลูกนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ นั่นแหละนะจูนซอสก็เป็นประโยชน์กว่าเสมอนะลูกนะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทุกคนก็ต้องมาที่จุดนี้คุณเห็นไหมมันเยอะแยะมากเลยตอนนี้ก็คือแบบ แหมปลุกระดมกันแล้วจูนซอสกันใหญ่เลยคุณครูก็ดีใจมากเลยเพราะอะไรรู้ไหม แม้แม้กระทั่งอาจมีตัวอย่างลูกศิษย์เขาก็มาเล่าให้ฟังเนาะแม้กระทั่งคนที่โอ้เคยแบบว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นคนสอนการขายเก่งๆสุดๆเห็นไหมสุดท้ายไงเห็นไหมล่ะลูกศิษย์ลูกหาเขาหรือใดก็ตามเอาเทคนิคไปใช้เนี่ยเอาเทคนิคการขายไปใช้เนี่ยสุดท้ายก็คือมันก็ไม่ได้สุดไงนึกออกไหมเออบางเจ้าขายได้บางเจ้าปิดดีลไม่ได้หรือใดๆก็ตามเล่นอยู่กับความกลัวความไม่ฟินใดๆก็ตามเนี่ยเห็นไหมล่ะแต่สุดท้ายก็ต้องมาศึกษาปัญญาซอส จบเห็นไหมเออสุดท้ายก็ต้องมาถามเรื่องกฎแรงดูดอยู่ดีนะเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นใครมาก่อนก็สวรรค์ก่อนนะลูกแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อดวงจิตวิญญาณมหาศาลเลยแล้วก็อย่าไปเข้าใจหรือตีความแบบแค่กว้างๆนะจำไว้ว่าการเข้าใจแบบลึกซึ้งเนี่ยทำให้คุณได้เป็นมันเลยเพราะคุณรู้ไหมไปที่ไหนเนี่ยมันก็สว่างไปที่ไหนเนี่ย คือเรายืนอยู่เฉยๆเนี่ยเขาก็มีความสุขแล้วลูกเข้าใจปะเออเนี่ยนี่แหละผลของการจูนนะลูกนะเป็นประโยชน์ต่อทั้งตัวคุณเองแล้วก็เป็นประโยชน์ของคนรอบข้างอย่างแท้จริงนะลูก เย้รักทุก วันนี้ก็มาด้วยรักแล้วรักทุกคนเลยขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเนาะก็วันนี้คุณครูจะมีสอนในคลาสโรงเรียนซอสใครยังไม่เคยลงโรงเรียนซอสเลยตั้งในชีวิตน้องก็ไปลงได้นะในคลาสโรงเรียนซอสนะเรียนได้ทั้งชีวิตแล้วก็ที่สำคัญคือตอนนี้เราไปที่เลเวลสิบสองแล้วนะก็ตามกันมาแล้วกันเพราะเด็กๆทุกคนตอนนี้ก็ไต่กันแต่ละเลเวลแบบน่ารักมากแล้วก็มีล่าสุดมีเด็กๆมาถามทุกวัน เมื่อไหร่จะบ่อยเมื่อไหร่จะบอกโปร สัมผัสไมดัสนะสัมผัสไมดัสบทย่อยวันนี้ให้โปรท้ายจาก สองพัน กว่าบาทเป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นให้เฉพาะคนที่พิมพ์ ซี เอฟ นะลูกนะจาก สองพันสองร้อยยี่สิบสอง เป็น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ภายในคนภายในเที่ยงคืนวันนี้ให้เฉพาะคนที่พิมพ์ ซี เอฟ เท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็เอ่อยี่สิบเจ็ดเครื่องมือในวิชีชีวิตด้วยนะคนที่ ทยอยเก็บบทย่อยอยู่ก็ราคาเดียวกันเลยนะลูกนะ เออแล้วก็เห็นไหมที่สำคัญก็คือเห็นไหมดูคุณดูสเกดูแล้วละกัน แต่ละอันเนี่ยมีแต่จูนซ้อนมีแต่มีความสุขแล้วก็งงว่าแบบเราทำอาชีพอะไรว่าทำไมเราแบบว่ามันออร่ามันสว่างกระจ่างแล้วมันก็ฟินแล้วมันก็มีความสุขแล้วมันก็แบบ เออเหมือนมาไม่ต้องไปสิ่งใดอ่ะไม่ต้องไปทำสิ่งใดไม่ต้องเป็นสิ่งใดไม่ต้องไขว่คว้าสิ่งใดแต่เป็นการเป็นที่ โกหกไม่ได้นะลูกนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนั่นแหละเป็นออร่ากระจายความรักกระจายแผ่เกสรไป นี่นึกออกไหมเออนั่นแหละคนจูนซอสก็ น่ารักนะลูกนะแล้วก็จำไว้ว่า อย่างไรก็ตามเนี่ยเห็นไหมล่ะใครได้ใครที่ได้ เป็นความรักให้กับตัวเองเนาะคุณครูดีใจด้วยนะลูกนะ เออเพราะตัวคุณนี่แหละได้แล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่ได้ผลในชีวิตเพราะฉะนั้นใคร ลึกในแก่นแท้เรื่องพวกนี้คุณก็จะมีทั้งความสุขความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็กัลยาณมิตรที่งดงามจะมีแต่คนดีงามเท่านั้นที่จะอยู่ล้อมรอบตัวคุณนะแค่นี้ก็โคตรประเสริฐแล้วเหมือนกับว่า เลือกภพภูมิตัวเองเลยเหมือนกับว่า เลือกโลกของตัวเองที่มีแต่ สิ่งสวยงามนี่คนทั้งโลกเนี่ยเลือกไม่ได้นะลูกนะเพราะว่าไม่มีแก่นแท้ไม่มีปัญญาความเทียมนั่นเองก็เลย หาหลักหาแก่นยึดไม่เจอ เออโรงเรียนซอสใครอยากจะไม่เคยลงวันนี้ให้โปรจากหมื่นกว่าบาทวันนี้ให้โปรท้ายนะ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ภายในเที่ยงคืนวันนี้เท่านั้นเนาะให้เฉพาะคนที่พิมพ์ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้นะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้เราไปกันไกลมากแล้วก็สนุกมากและ Abundance ภาคสองแล้ว เดี๋ยวเราจะมีสอน Abundance ภาคสามนะก็สนุกมากฟินกันมากเราก็แบบ จูนกันเงียบๆแบบลูกแล้วอะไรรู้ไหมแบบคือคุณครูจะบอกความจริงให้นะรีวิวคือเยอะมากทั้งร้องไห้ทั้งปิติสุขทั้งเบิกบานทั้งมีความสุขแบบ เกิดมาชีวิตไม่คุ้มแล้วที่ได้รู้อะไรพวกนี้ที่ได้ทำอะไรพวกนี้แล้วก็ที่ได้อยู่ในโรงเรียนซอสคุณรู้ไหมลูก คือไม่ต้องให้คนอื่นเห็นก็ได้อะ แต่ว่าคือไปกันไกลแล้วผ่านมาตั้งปีหนึ่งแล้วคุณคิดดูแล้วกันคุณครูยังไม่ลงรีวิวให้เลยอะ เออทีมงานยังไม่มีเวลาว่างลงรีวิวให้เลยเพราะมันเยอะมากๆลูกตามเก็บกันทันเปล่า มีแต่ข่าวดี มีแต่โชคดีนะแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีรายการนางฟ้าพาบินเนาะก็จะมีเด็กๆที่เขาเรียกว่า จูนกันแบบเงียบๆนะจูนกันแบบเงียบแต่ทรงพลังที่สุดแล้วก็แอบตีสุขกันหลังบ้านกันเพียบเลยนะก็ให้เขามาเผยตัวหน้าไลฟ์กันดีไหม ใครรอชมพิมพ์มาเลยว่ารอชมใครแชร์แล้วพิมพ์เลยว่าแชร์แล้วนี่วันนี้คุณครูก็มาทานข้าวที่นี่ นี่แบบ ใครก็รู้ว่าคุณครูกินอะไรชอบกินอะไรอาหารยี่อะไรยี่อะไรญี่ปุ่นเห็นไหมแล้วเชฟก็คือน่ารักมากเชฟก็ คุณรู้ไหมเนี่ยโอ้โหเห็นไหมเชฟทุกคนต้องขอที่อยู่ติดต่อเรา <laughs> เออมันตลกมากเลยอ่ะเขาบอกว่าขอไปติดตามหน่อยครับอยู่ช่องไหนอะไรใดๆก็ตามแล้วลูกตลกมากเลยคืออะไรรู้ป่ะ ภาษาไทยก็ฟังไม่รู้เรื่องแต่ว่าอยากจะรู้ <laughs> เออว่าเราอยู่ช่องไหนเนาะน่ารักเนาะเออแล้วก็แบบอืมเป็นโมเมนต์ที่น่ารักเพราะอะไรรู้ไหมครูเนี่ยโคตรกินอร่อย สักพักก็โออิชิสักพักก็สุโค่ยสักพักก็แบบโคตรอร่อยแล้วแบบแล้วเสียงคุณครูเนี่ยมันปิดไม่มิดด้วยนะเสียงแบบอือหือ เออตลกมากเลยเชฟก็ชอบไงถูกใจถูกใจเออเขาทำข้าวอร่อยเด้อ โอเควันนี้รักลูกนะไปแล้วนะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขสนุกสนาน happy มั่งมีมั่งคั่งเหลือเฟือเบิกบานล้านลาเนาะแล้วก็มีแต่กัลยาณมิตรที่งดงามมีแต่ความสวยงามในชีวิตมีแต่ความสนุกสนานแล้วก็ที่สำคัญก็คือ จูนซอสก่อนแล้วไปถามซอสซอสเนี่ยเป็นปัญญาที่ กระจ่างที่สุดเป็นปัญญาที่ทรงพลังและเป็นปัญญาที่ใช่ที่สุดนะไม่ใช่แหล่งของการไปยำสรุปจากตรงนู้นคุณรู้ไหมว่า AI ส่วนใหญ่ก็เอามาจากข้อมูลที่ผ่านมาแล้วแล้วก็เป็นข้อมูลที่ตกผลึกจากไว้คนนู้นคนนี้คนนั้นซึ่งจูนบ้างไม่จูนบ้างนะเพราะฉะนั้นถ้าเราถ้าเด็กๆได้ยินสารพวกนี้แล้วเด็กๆก็จะไม่เสียเวลางมนะลูกนะเพราะว่าเข้าใจผิดชีวิตคนละเรื่องนะเพราะว่าแค่เข้าใจผิดแค่นิดเดียวเนี่ยก็คือคนละ คนละเรื่องแต่ลูก เนาะชีวิตไปไหนก็ไม่รู้นะลูกนะยัง manifest manifest ยังไม่เสร็จ เออได้ลูกดีลูกดักนะไปแล้วนะบ๊ายบาย เย้ <laughs> เชฟยุ่งเลยว่าจะให้เชฟออกกล้องด้วยนะเชฟยุ่งเลย เออไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ